อีกไม่นานเขานั้นไปซื้อให้อีกคน โบผูกผมเหมือนโบผูกใจ อยากผูกคอตาย แต่ชักใจคนอยากตายให้พ้น ไม่พบผู้คน ชื่นชมเหลือเกิน ไปเลย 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 ไปเลย
ใจและ เอาดี ที่ ว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผมยอม ให้สดใสแม่ ไปก็ขอแต่คุณแม่สวยก็รวยมาเอง เอง เอง เออ ไม่จนไม่ถึงน้ำน้ำ ด้วย กลับไปขอให้คุณเอง ขอบคุณครับ
ประมาณไหม
หากินบ่เบาเลยหากันก็เห็นงานว่าอายที่ว่า
แต่ตอนสองห้าสิบหกห้าสุรับได้สาม
โอ้น่ารักมากเลยครับผม
ห้าแม่สี่ แม่สี่ห้าสองสิบหกห้าสุรับได้สี่
ฮักกันได้น้องเด้ฮักกันได้น้องเด้ฮักกันได้น้อง
ตุกปลาสองห้าหนึ่งสิบหกห้าสุรับได้ห้า
เด้
ห้าไม่ทำ
อยากลงไปหาจังเลยส่งใจถึงใจแล้วกันนะครับขอเต้นมาสโลว์เป็นจังหวะที่น่ารักมากนะครับผม
ห้าสาม ไม่ทำมีหกห้าสามสิบหกห้าสุรับได้ห้า
ขึ้นมาเต้นบริเวณด้านหน้าก็ได้นะครับพื้นที่ยังว่างสองผลงานเพลงเป็นจังหวะบาสโลปนะครับวันนี้
เริ่มจากเจ็ดสองสิบหกห้าสุรับได้ห้า
เราต่างใจถึงกันต่างใจเดียวกันนะครับผมสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับฮักกันแข่งกันครับพี่น้องบ้านเฮาเอามาเต้นเป็นโมกันเด้
วันที่ห้าสิบหกห้าสุรับได้สี่ ขอสองเดือน
อ กราบขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนคอ มือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากเซ สาธุเด้อ
ห้ามาได้ศูนย์เก้า
ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแรง
มาได้เก้าสิบหกห้ารับได้สี่
เบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา ขอบพระคุณนะครับอุบลราชธานีครับ เหมือนใจฮักต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้อายมาพบสบตา
หรือว่าไง นะ
หากินบ่เบาเล่นหากันได้เห็นงานว่าอาย
ไอ ช่วยที่ทดสอบพอสิบหกไม่ทันเทวประมาณไหม
ว่า โอ้
ว่าประมาณหนึ่งห้าสอง ประมาณหนึ่งห้าสองสิบหกห้าสุรับ้
ฮักกันได้น้องเด ฮักกันได้น้องเด้ฮักกันได้น้องเด้
ได้ห้า
สวัสดีคุณแม่จากอุบลราชธานีนะครับแล้วก็อีกหลากหลายจังหวัดนะครับมาเต้นเป็นเพื่อนกันเดี๋ยวเราถ่ายรูปนะครับขอบคุณหลายๆครับวันนี้งานชุมนุมกาชาดครั้งที่สิบสองครับ
ทางมีพอสิบหกเติมช่อแฮพอสิบสี่พอสิบ
อบอุ่นใจอย่างที่สุดเลยนะครับผม
ขายช่อแฮสถานีที่รอสัญญาณช่อแฮ
อ้อมกอดเทวราชจากเต๋าภูศิลป์นะครับเอาเรียนเชิญอยู่ด้วยกันก่อนอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับจังหวะบาสโลเอ้ยที่มานั่งตาเด็ก
เป็นทดสอบ แค่สอง
น้องเลย สามสิบ สามสิบทำไมยังสวยจึงตื่นตึงตึงตาน้องเอ้ยข้าวจังมาเอาดำอามวย ยิ้มยังหวานไปด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โตใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วสามสิบยังเจ้าจริงหรือเปล่า เจ้าจะจนหน้าที โอ้ไม่มาพ่อเนื้อปลาน้องเอ้ยมามันเอามาตอนสามสิบ โตไม่แก้มสองหยิบ อาสามสิบดูสิยังสวย
อ่ะขอเอวสาวแสดงฝั่งนี้หน่อย เตรียมตัวนะสามสองห้า ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เตรียมตัวสามสองห้า โอ้โห ไล่ระดับกันขึ้นมาครับฝั่งนี้ฮะ สามสองห้า สุดยอดไหมครับเอาพร้อมกันพร้อมกัน สามสองห้า ทุกคนน่ารักมากเลยนะครับวันนี้ในงานชุมนุมกาชาดครั้งที่สิบสองนะครับผมดีใจที่เจอกับทุกท่านเลยนะครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขในค่ำคืนที่แสนพิเศษในวันนี้แบบนี้ด้วยนะครับ
โตใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้วหกสิบยังเจ้าโอ้โห เจ้าจะจนหน้าที โอ้แม่มาชอบเนื้อปลาน้องเอ้ยมามันเอามาตอนสามสิบ โตแม่แก้มสองหยิบ อาสามสิบดูสิยังสวยสี่สิบดูสิยังสวยห้าสิบโอ้ดูสิยังสวยหรือว่าหกสิบดูสิยังสวยหรือว่าเจ็ดสิบดูสิยังสวยหรือว่าเอาแปดสิบ
รุ่นนี้น่าจะนอนอยู่บ้านแล้วนะครับ